มีน้องบอกว่าอยากให้พี่เล็กทำคลิปนี้ คิดว่าทำได้ไหมแค่เดินแบบอะ
ไม่ได้
ยกไปตรงนู้นแล้วก็ปลั๊กไปเสียบ ปิดไฟทุกดวงปิดไฟห้องด้วยฉากแรกอะเธอเดินมาตรงนี้แล้วเธอก็ทักทายกล้องเร็วๆอะ แล้วก็เดินเลยให้เวลาตรงเนี้ย3 วิ3 2 1ดีนะเปลี่ยนลุคดีเลยอะมันดีชอบได้โอเคฉันว่าเธอได้แล้ว
เย้
แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดด้วยแต่งหน้าด้วยขอแบบสวยๆทุกคนดูมันเร็วไปแต่งหน้าเที่ยงคืนนะเนี่ยจะได้ถ่ายเสร็จไหมเนี่ยคืนนี้ลีลาจริง
Later.
โอเคฉากต่อไปก็เธอเดินมาก็ทำท่ามั่นใจเดินออกมามองกล้องอย่างนี้เลยโอเคไหม โอเคเดินเข้ารูนี้โอเคทุกคนเริ่มมา3 2 1 action ฉันว่าโอเคแล้วอ่ะเดี๋ยวไงใครอยากดูคลิปตัดต่อเสร็จแล้วนะไปดูที่ช่องพี่เล็กเลย